ครับสวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ใส่มุ้งดักกุ้งฝอยนะครับ วันนี้ ก็ พยายามแล้วก็จะมาปล่อยที่ บ่อดินนะครับ ที่ โคกหนองนานะครับ นี่ครับผลงาน นะครับ ก็เดี๋ยวจะคัดเอาปลา นี่ออก นะครับ เอาจะปล่อยแต่ ปลาซิวกับกุ้งฝอยนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ บางตัวก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ครับ เพียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีบปล่อยเดี๋ยวมันจะตายก่อนนะครับ <coughs> นี่ครับ ให้มันอยู่ร่วมกับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ปล่อยไปเลย นะครับ ก็จะมีปลาซิวด้วยนะครับ นี่ครับ แต่ปลาซิวน็อกไปแล้วนะครับ ปลาซิวมันจะตายง่ายนะครับ <coughs> เดี๋ยวขอปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะตาย ครับ <coughs> ก็ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกปลาซิวนะครับ ก็เสียดายอยู่ นะครับ มันค่อนข้างจะ บอบบางนะครับ ค่อนข้างจะบอบบางนะครับ ดูนี่ครับ ก็ตายเยอะอยู่นะครับ เพิ่งเอาขึ้นมาจากมุ้งนี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวอาจก็เป็นข้อมูลในครั้งต่อไปเวลาเรา เอามาเราต้องรีบใส่น้ำไว้ก่อนนะครับ กันมันน็อก นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็น อาหารให้หอย มันกินนะครับ นี่ครับ หลังจากเราเติมน้ำไปก็ถือว่าอาจอัปเดต บ่อไปด้วยนะครับ หอยก็ขึ้นมากินนะครับ เมื่อวานเอา อาหาร เอากิ่งมอนมาให้ใหม่นะครับ กุ้งก็ตอนนี้ ก็เริ่มแหวกว่ายเนี่ยเนี่ยครับ น้ำใสๆนะครับเนี่ยครับที่เคลื่อนไหวอยู่นะครับ กุ้งนี่ครับ บางตัวก็ยังเกาะอยู่ เดี๋ยวมันก็จะไปตามธรรมชาติของมันนะครับ ก็เดี๋ยวดูรอดูนะครับ รอบนี้ ก็จะทยอย หาจาก แหล่งน้ำมาปล่อยเพิ่มนะครับ เพราะว่าต้นทุนเราน้อย เราก็จะหา กุ้งมาปล่อย นะครับ เพื่อเป็นแหล่งเสบียงอาหารต่อไปนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะปล่อยเยอะมากนะครับ เอามาปล่อยใส่ทุกวันใส่ทุกวันแล้วก็มาปล่อย มาปล่อย แต่ว่ามันมี ปลาช่อนอยู่นะครับ มันก็เลย ดับแนวนะครับ พัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นกุ้งฝอยนะครับ ปลาซิว มีหอยขมมีหอยเชอรี่สีทองยังอยู่ยังดีขยายเยอะ นะครับ แต่กุ้งฝอยไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าจับ ปลาช่อนออก ได้ เยอะอยู่นะครับ ตัวใหญ่ก็ได้ประมาณห้าตัวนะครับ ได้ห้าตัว ไซส์เล็กประมาณไซส์นิ้วก้อยก็ เป็นสิบตัวนะครับ แล้วก็ปลาลูกคอกอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ลองดูครับตัวสู้กันต่อไปนะครับ พยายามต่อไปว่า ต้องพยายามจน ก็ไม่ท้อแท้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีปัญหามันมีอุปสรรคในตัวของมันนะครับ ดีกว่าที่ไม่คิดจะดิ้นรนต่อสู้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงว่าพูดถึงตัวเอง ว่าดีกว่าอยู่เปล่าๆอยู่เฉยๆนะครับ นี่ครับ ก็พอได้กินพอได้แบ่งปันพอได้ขายนะครับ บ่อเล็กๆนะครับ เป็นบ่อดินที่ ทำไว้ในโคกหนองนานะครับ ล้อมด้วยกระเบื้องมือสองนะครับ ตอนนี้ก็ดู ไม่รกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัดหญ้ารอบในนะครับ ตอนสูบน้ำออกก็ตัดหญ้า ตัดหญ้า ต้องพยายามไม่ให้มันรกนะครับ เดี๋ยว มีนกมีอะไรมาซุ่ม กินนะครับ สร้างแหล่ง ระบบนิเวศให้มันสมบูรณ์นะครับ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่ให้ไปเบียดเบียน ชาวบ้านด้วย ลองล้อมกรอบตีกรอบให้มันอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ไอ้สิ่งสำคัญก็คือปัจจัยสี่ในการ ดำรงชีวิตนะครับ สร้าง แหล่งข้าวปลาอาหารนะครับ มีนา มีปลา มีข้าว มีอาหาร มีกุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยปูนะครับ มีกุ้ง มีหอย มีปลา อ่านะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ในช่วงที่ ที่ต้องเก็บข้อมูลไว้ว่ามันเป็นช่วงที่ ปลาซิวออกไข่แล้วก็ พวกปลานิลอะไรเนี่ยเพราะว่าเริ่มใส่ติดลูกปลานิล ติดลูกปลาซิวเยอะนะครับ ก็ในส่วนที่ตายก็เราก็จะไม่เก็บขึ้นนะครับเราจะไม่เก็บขึ้นเราก็จะ เป็นอาหารให้ หอยเชอรี่ นะครับ โอเคครับเช้านี้ก็ มาทักทายกันแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ